สวัสดีครับผมพบกับผมหนึ่งนะครับกับเกม poke saga นะครับ ช่วงนี้นะครับไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับก็ไม่รู้จะทำอะไรด้วยนะก็วันนี้นะครับ เราจะมาตีข้ามเซิร์ฟกันนะครับไม่ได้ตีมานานแล้วด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งนะครับมา ไปกันเลยดีกว่านะครับ จะมีคนเล่นอยู่หรือเปล่านะ โอเคยังมีคนเล่นอยู่นะครับ ช่วงนี้ถึงบ่าย ห้าโมงถึงบ่ายสามนะนะครับประมาณบ่ายสามนะก็จะสามารถตีได้สองเท่านะครับ ก็ของรางวัลก็มีเยอะอยู่นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะตีได้ครบหรือเปล่านะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ว่าพลังของผมก็ไม่ได้มีมากมายอะไรนะครับ พลังก็ยังน่าจะได้ถึงด่านเจ็ดด่านแปดนะครับ ก็ถ้าไม่ไปเจอกัดหลอดก็น่าจะผ่านได้สบายๆนะครับ ตั้งทีม ไปเจอกัดหลอดแล้วมันมี skill ที่ จำกัดตายนะครับเป่าหายนั่นเองนะครับ นี่คุณคาชิคาคาคิเออคาคินะครับ ถ้าเขาไปต่อกับเราเราก็น่าจะผ่านด่านได้ครบนะครับ เพราะว่าเขาน่าจะมีพลังเยอะมากนะครับเท่าเท่าที่ดูนะ ใช้ลูกเกียร์นะครับ มาตีด่านนี้กับเราแต่ก็ ปึ๊บหาย ก็ด่านแรกๆช่วงนี้มันก็ผ่านได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับ พลังไม่เยอะเท่าไหร่ก็สามารถผ่านได้นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมติดอะไรนะก็ติด นั่นติดนี่ ช่วงนี้เปลี่ยนงานด้วยนะครับก็เลยไม่ได้มีเวลาจะมาทำคลิปจริงๆจังๆเลยนะครับ มาไปกันต่อเลยนะครับ มาเลย อ่าเขาไม่กดนะครับก็ต้องรอให้เขากดก่อนนะครับ โอเคเขาไม่กดอ่ากดแล้ว เพราะว่าต้องทำเวลานิดนึงนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ไม่ใช่อะไรนะ ปึ๊บ ก็จะใช้ skill หมู่นะส่วนใหญ่นะครับไม่ใช้ skill เดี่ยวนะ ความเดี่ยวมันจะเสียเวลาเพื่อนๆด้วยนะครับ ปึ๊บ หายไปหายไป เจ็ดแล้วแปดแล้ว เก้า หมด โอเค เอา เออ เก้า เมื่อกี้แปด โอเค ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เข้าไปตีกิวด้วยนะครับ ก็ ของก็ไม่ค่อยมีด้วยนะ แถมกิวรู้สึกว่าจะแตกแยกกันแล้วนะครับสำหรับกิว กิวที่ผมสังกัดอยู่นะครับ ก็เป็นเพราะอะไรก็ไม่ทราบ ก็จะ น่าจะเป็นเพราะผมด้วยแหละผมว่านะ เพราะว่าผมก็ไม่เข้าไม่ได้เข้าไปตีอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้เข้าไปตีเลยนะครับ มันไม่มีเวลาว่างจริงๆนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับหัวกิวนะ แล้วก็เพื่อนร่วมกิวทุกคนนะครับ เออเขาไม่ตีอ่ะ โอเคเขาตีแล้ว โอ้โห ตัวลูกเต๋าตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวบัฟธาตุบัฟธาตุหินนะครับ สำหรับใครที่ชอบเล่นธาตุหินนะครับ ก็ ธาตุหินข้อดีมีเยอะนะครับ ข้อเสียก็ไม่ค่อยเห็นนะ ส่วนมากจะเป็นข้อดีมากกว่า พิษก็ไม่โดน เผาไหม้ก็ไม่โดนนะครับสำหรับธาตุหินนะ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ชอบ เอ่อทีมหินนะครับผม ของก็จะได้มาสองเท่านะครับ มาด่านที่ห้าเป็นทีมบินนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้แหละครับ เอาตัวเดียวนี่แหละไปให้ยาวๆเลยนะครับ ตัวกราด้อนใต้ดินนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าใครติดตามมาแรกๆนะครับ ก็จะรู้ว่าตัวนี้เป็นตัวหลักของผมเลยนะครับ เรียกว่าลูกรักเลยก็ได้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ ไปติดแอปแอปหนึ่งอยู่นะครับ ก็เล่นๆไป ก็ดีนะครับ สนุกดี แต่ก็ เกมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเลยด้วยนะครับ ทำ quest แต่ละวันก็ยังทำไม่เสร็จเลยนะครับ โอเค ช่างเรื่องของผมแล้วกันนะครับ ก็เรามาดูนี่เห็นไหม เราก็จะได้ กล่อง เอ่อ หีบนะครับ หีบประดับนะครับ นี่ได้มา เยอะเลยนะครับ หกกับสองนะครับ เพราะว่ามันจะได้สองเท่าอยู่แล้วนะครับ เอ่อ ตัวไหนล่ะ ถึงไหน ปึ๊บปึ๊บ ถึงนี่นะครับ โอเคเราเข้าไปกับเขาเลยเนาะไม่ได้เขาเข้าไปแล้ว ตัวลูกเต๋าก็มาด้วยนะครับ กด skill ผิด ดันไปตีหมูมันตีไม่ตายลืมไป ตูม หาย ด่านนี้เริ่มเริ่มยากเข้ามาแล้วนะครับ สำหรับ ผู้เล่นใหม่ก็ต้องอาศัยเพื่อนนะครับถึงจะผ่านด่านได้นะ เล่นเก่าๆก็ยัง พอผ่านได้อยู่นะครับ เออ หายไป โอเคสวยงาม นี่ผ่านไปแล้วด่านนี้เราก็ผ่านได้ด้วยตัวเองนะครับตัวเดียว เราสามารถผ่านได้นะครับ สำหรับด่านนี้นะ ด่านต่อไปนี่คือด่านปัญหานะครับเพราะว่ามันเป็นกัดหลอดเราตีเขาไม่ตายเลยในทีเดียวสองทีถ้าไม่ตายนี่คือ เขาก็จะเก็บพิษแล้วก็มาเป่าเราหายนะครับ สำหรับกัดหลอดนะใครก็รู้นะครับ สำหรับคนที่เล่นเกมนี้มาสักพักหนึ่งนะครับจะรู้ว่า มีตัวที่เก็บสแต็กแล้วเป่าหายก็จะมีเอ่อ กัดหลอดกับฮิตทานนะครับ สองตัวนี้นะครับเก็บสแต็กแล้วเป่าหายนะ ปึ๊บ ลูกเต๋าจัดการ ถ้าลูกเต๋าเข้าไปด้วยกับเราในด่านต่อไปเราก็น่าจะ ผ่านได้แบบสบายๆนะครับ เพราะว่าเราจะยื้อให้เขาตายได้แต่ ไม่มีตัวที่ยืนยืนรอรับนะครับหรือไม่ก็เอาฮงโอมาสักตัวหนึ่งก็น่าจะผ่านได้สบายๆเหมือนกันนะครับ คิดว่านะ ต้องรอดูนะครับว่าจะมีใครเข้ามา เล่นกับเราหรือเปล่านะครับ โอเค อีกสองตัว อีกตัวเดียวแล้ว หายไปซะ นั่น โอเค ได้แผ่นดิสมาด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยออกของดีเท่าไหร่หรอกนะ โอเค นี่คือด่านนี้นะครับ ดูว่าจะมี master สักตัวไหมครับ เราจะเอาเอ่อเอาพิษไปนะครับ โอเค ตัวนี้ก็น่าจะยืนได้อยู่นะครับ ขออีกคนนึงแล้วกันเพื่อความมั่นใจนะครับ อ่า มาลูเกียนะครับ โอเค ไม่เป็นไร ขอแค่ยืนได้นะครับ เดี๋ยวที่เหลือผมจัดการเอง ปรับ เป่าหาย เป่าหาย พวกนี้ก็พลังไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะ ผมคนเดียวก็สามารถเก็บได้นะครับ จะไปเก็บยากตรงด่านสุดท้ายเลยนะ ปึ๊บ ขอแค่อย่าตายก่อนแล้วกัน ผมจะพยายามแบบเก็บให้หมดเลยนะครับ เพื่อให้เขาไปด่านสุดท้ายกับผมนะ นี่นะครับ เดี๋ยวโยนพิษไปก่อนหนึ่งที แล้วก็ เป่า ปืบ หายไปหนึ่งตัว นี่ตัวนี้นะครับ เป็นกัดหลอดนะครับ เราโดนไปสาม stack แล้วนะครับ ถ้าอีก stack หนึ่งก็น่าจะหาย เราหายนะครับ แช่แข็งก็ได้ไป แช่แข็งให้หน่อย อือหือ ไม่แช่แข็ง เราโดนเป่าหายเลยนะครับ แต่ถ้าอีกสองตัวยังยืนได้เราก็จะหาย เอ่อ เราก็จะชนะได้นะครับ เราโดนไปห้า stack แล้วนะครับ ถ้าผ่านสอง turn น่าจะเก็บได้นะครับ คิดว่านะ นั่น เป่าหายนะครับ ปึ๊บ นั่นหาย ยืนได้ อ่า โอเค เราชนะนะครับ ก็ด่านนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเจอกันหลอดนะ โอเค เราขอเข้ากับเขาแล้วกัน โอ้ ยูซี่เหรอ ไม่มีตัวทำ damage เหรอ ยูซี่น่ากลัวว่ะ ดูสิอีกแล้ว โอเค มาลุยกันเลย อ้าว เขาเปลี่ยนเป็น อ่า มิวทูเกาะนะครับ โอเค ถือว่าสวยงามนะครับ ก็คิดว่าน่าจะผ่านนะ เท่าๆที่ดูนะครับ เขาน่าจะพลังเยอะอยู่เหมือนกัน โอ้ย เขาเก็บสามเลยนะครับ ผมยังไม่ได้สักตัว เหลือไว้ให้หน่อย โอ้โห ไม่ ไม่น่าจะเหลือแล้วแหละ โอเค เราเก็บเองก็ได้ เราเก็บ โอเค ตัวนี้นะครับ เป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะครับ ปึ๊บ เราจะเก็บเลยนะครับ เราจะตายหรือเปล่า เอา เราไม่ตาย เขาตายแทน โอเค แจ๋ว อีกทีนึง โอเค สวยนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ค่อยอยากจะใช้อันติเลยนะครับ เพราะว่าถ้าใช้อันติแล้วมันจะสะท้อนกลับนะครับ สำหรับด่านนี้นะโอเค คิดว่าเราน่าจะผ่านนะครับ สำหรับด่านนี้นะ เขาก็ไม่เอาผลไม้มาด้วยนะ นี่กัดหลอดอีกแล้วเห็นไหมน่าจะเก็บกัดหลอดก่อนนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเขาเป็นธาตุเหล็กพลังจิตนะครับ ซึ่งธาตุพิษทำอะไรเขาไม่ได้นะครับ เขาก็เลยแบบสบายๆนะเขาก็ตีตัวอื่นไปเฉย เขาก็ไม่ยอมตีกัดหลอด <laughs> โอเค ยังไงก็เขาก็น่าจะเก็บกัดหลอดได้อยู่แล้วนะครับ สำหรับตัวนี้นะ มิวทูเกาะนะครับ เขาตายเมื่อกี้จากผลของเรานะครับ เพราะว่าผลของเราสามารถลดเลือดได้ อ่า กี่เปอร์เซ็นต์นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ โอเค กัดหลอดหายไป อ่า นี่ผ่านไปแล้วนะครับ ก็มานี่นะครับ ก็จะมีด่านนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครเข้ามาช่วยหรือเปล่านะ เพราะผมคนเดียวบางทีก็ผ่านบางทีก็ไม่ผ่านนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวของผมยังไงก็หนาอยู่แล้วนะครับ โอ้ลูเกียเขาน่าจะมีพลังเยอะอยู่นะครับ สำหรับลูเกียคนนี้นะ น่าจะเติมไปเยอะนะครับ แต่ของผมสายฟรี สายฟรีก็ ก็สายฟรีแหละไม่ได้เติมก็พลังก็จะ น้อยกว่านิดนึงนะครับ เพราะว่าเกมนี้ก็ต้องสายเปย์นะ สายเปย์นี่จะได้เปรียบมาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าสายฟรีจะเล่นไม่ได้นะครับ สายฟรีก็เล่นได้ ผมก็ยังเล่นสายฟรีเลยนะครับ แต่ลูเกียของเขาแรงมากนะครับ น่าจะ ทำเป็น ร่างเลสแนนน่าจะดีนะครับ ใช้ร่างเลสแนนหรือเปล่าวะ โอเค ลูเกียเขาเก็บหมด เป็นธาตุบินอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ดีมากนะครับ สำหรับลูเกียนะ เหลือกัดหลอดให้เราเก็บ โอเค เก็บได้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ผมจะโยนพิษไปก่อน อู้เขาเอาไปครึ่งหลอดแล้วอ่ะ เราก็ไม่ยอมแพ้ อือหือ เราเก็บได้ตัวหนึ่งนะครับ โอเค หายสอง สองด่านสุดท้ายนะครับ เป็นสองด่านที่ ตัวนี้นะครับ บอส มอนสเตอร์ใต้ทะเลลึกนะครับ เป็นตัวที่เก็บยากมากนะครับ โอเค ผมขอเข้ากับทีมเขาแล้วกันนะครับ เอ่อ มอนสเตอร์ใต้ทะเลลึกเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมว่ามันน่าจะใช้เวลานานนะ สำหรับการเก็บตัวนั้นนะครับ ถ้าไม่มีพลังเยอะจริงๆ ก็เก็บลำบากมาก ผมขอเอาด่านนี้ก่อน ด่านนี้น่าจะเก็บง่ายกว่านะ ยิ่งมีเอ่อ นี่ตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถเก็บได้ง่ายๆเลยนะครับ เก่งมาก อุ้ย เราก็เก่งเหมือนกัน เราเก็บสอง เขาเก็บทีละตัว โธ่ อ่ะ เราก็เก็บได้ตัวเดียวเหมือนกันเว้ย เหลือตัวเดียวไว้ให้เรา เรา speed ตามนะครับ เกมนี้นะครับ ก็ speed นำคือถือว่าดีที่สุดนะครับ สำหรับเกมนี้นะ แต่ของผมก็ไม่ค่อยได้อัพ speed ด้วยนะครับ เพราะว่าการอัพ speed มันต้องใช้ของนั่นของนี่นะครับ หลายอย่างนะครับสำหรับการอัพ speed นะ ก็ ถ้าเติมเงินก็ อย่างที่บอกนะ ก็จะได้ของมาเยอะกว่านะครับ ร้านค้าก็มีเยอะกว่า ร้าน วี ไอ พี วี ไอ พี นะครับ ซึ่งเราไม่ใช่สายนั้นนะครับ โอเค เราก็ไม่ใช่ย่อยนะ ปรับ เห็นไหม นี่คือน่ากลัวคือตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้น่ากลัวมาก โอเค เขาเก็บให้แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่โจมตีเดี่ยวแรงมากนะครับ สำหรับ เอ่อ อะไรนะ มาชาโดนะครับ เราก็ลืมชื่อเนาะ เป็น skill เดี่ยวที่แรงมากนะครับ โอเค หาย ก็มาด่านสุดท้ายคือด่านนี้นะครับ เราจะสร้างทีมขึ้นมา แล้วก็มาดูว่าจะมีเพื่อนมาช่วยเราหรือเปล่านะ ด่านนี้ต้องอาศัยเพื่อนนะครับ เพราะว่าคนเดียวไม่ไหวแน่นอนนะครับ มาแล้วนะครับ คนช่วยนะครับ มาแล้วนะครับ คนช่วยก็จะไปเลยนะครับ คิดว่าน่าจะผ่านนะ เพราะว่ามี ฮองโอด้วยนะครับ แล้วก็มีอ่า ไอ้นี้ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรช่างมันนะครับ อูป้านะครับ อูป้า ก็เป็นอูป้าที่เป็นร่าง master ด้วยนะครับ คิดว่าน่าจะผ่านนะครับ แต่ เขาไม่ยอมตีนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ผมอาศัยเกาะเขาอยู่แล้วนะครับ ปึ๊บ อืม เราโดนแช่แข็งนะครับ ไม่ได้ออก skill เลยนะครับเมื่อกี้ ตืดนี่นะครับ อูป้าเป็นตัวที่เก่ง ที่สุดเลยนะสำหรับผมนะ คิดว่าใน เซิร์ฟไทย เซิร์ฟจีน เซิร์ฟอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมว่าอูป้าประมาณยืนหนึ่งนะ สำหรับผมนะ ก็คนอื่นก็คิดยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ โอเคโหเก็บได้นะครับ ผมแทบไม่ได้ออก skill เลยนะครับ โดนแช่แข็งบ้าง speed ตามบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไร เราอาศัยเกาะเขาอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ อย่าให้ออก ulti เป็นเด็ดขาดนะครับ เก็บได้เก็บให้หมดเลยนะครับ ถ้า ulti นี่หายทีละสามเลยนะครับ อันตรายมาก โอเค เก็บได้นะครับ ก็จริงๆผมก็จะเหลือช่วยเหลือเขาอีกห้าครั้งนะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถช่วยเหลือได้อีกห้าครั้ง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยไปช่วยทีหลังนะครับ ให้ดูก่อนนะว่า speed ผมอยู่แค่เท่านี้เองนะครับ แต่ Def และ Special Def ผมแล้วก็เลือดผมนี่สูงมากนะครับ พลังโจมตีก็ถือว่าสูงนะครับ แต่แค่ speed ตามแค่นั้นเองนะครับ ไม่ใช่อะไรมากมายนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ หลับฝันดีครับผม